สวัสดีจ้าทุกคนพบกับบอสซัมอีกแล้วจ้า
อันยอง
วันนี้เราจะมา reaction
ใครนะฉันไม่รู้เลยอ่ะเอาจริงปะจะไปต่อ
คือ acting อะไรอ่ะ คือเขาเห็นตั้งแต่ปกแล้ว
เอาเหรอ
วันนี้เราจะมา reaction aespa กันจ้า
วู้ สาว aespa
สี่สาวงูดำ
เขาไม่มีงูดำแล้วเธอ
<laughs>
มันหมดยุคแล้วนะ
อ่ะ รอบนี้ชีกลับมากับเพลงที่มีชื่อว่า
ยังไงเอ่ย
drama
คือสร้างเรื่อง drama เลย
คือเป็นนาง acting drama กัน
คือแบบ teaser ที่ปล่อยมาคือจึ้ง
คือฉ่ำเอางี้
คือแบบ มีความเก๋นะคือตอนนี้
คือต้องคาดหวังละ
คืออยู่ใน real world นะ
เออ เดี๋ยว <laughs> ไม่กลับไปแล้ว
ทีนี้ยังไม่กลับนะอ่ะ
ไม่กลับกองยาละ
อยากรู้ละว่าเป็นยังไงจะ drama แค่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว let's go โอ มี rules สี่ข้อ โอ้
โอ้โห
โอ้ มีเธอสวยมาก โอ้
โอ
โอ้
้
เฮ้ย
โห
โอ้
เออ savage
เออ
โอ้
โอ้ ชอบสาวมากเลยอ่ะ
เออ ติงนิ่งนิ่งติงนิ่งนิ่งโอ
โอ้้
ช่ำ
ฟรีฮุกดีนะ โอ้
โอ้
โอ้ โอเค โอ้โอ้
โอ้แอคชั่นหนึ่ง
เป็นนางซามูไรโอ้
โอ้
อุ้ยใช่ปะ เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยฉันชอบผม winter มาก โอ้
โอ้ช่ำ โอ้ ตีกันเองอ่ะ ว้ายอย่าตีกันค่ะ
อย่าตีกันเองเนาะโอ้
โอ้ เลิศ
โอ้บิดเอวเกิน
โอ
เฮ้ย
้ สวยฉ่ำมาก
เฮ้ย transition ดีนะ อันนี้คือเป็นเซตมืดๆเนาะ
เออ แต่เดินฉ่ำ
แล้ว เล่นกับความ mirror นะ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ my god สวยมาก
โอ้ โอ้
โอ้
ว้าย
เอ้า drama
เลิศ
อุ้ยฉัน backup ข้างหลังรถนะ
เออจริง เวอร์
อุ้ยตาฟ้า
โอ้
real world อู้ อู
เฮ้ย
้ เลิศ
ช่ำ เฮหนิงช่
ลูกดีๆมาก
ำเออ
อ๋อ
โอ
อุ้ย
้
คีเชงเหรอ
เออชอบ ที่มัน
พอส
เออ
โอ้ยโอ้ย
สวยมาก
โอ้ยตรงนี้ดีมาก โอ้ โอ้
ชุดก็ช่ำ เออ
โอ้
โอ้ เออ
โอ้ยเออ
เออ
แอนสุด
ไง
อ่ะ
ช่ำ
สะใจไหม
มันทำถึงทำได้มันอย่างงี้มันต้องอย่างงี้
มันคือมันดราม่าถึงแก่น
เออ
คือดีอ่ะ
ชอบเลยเอางี้
เอาจริงว่าคือ
คือไม่ต้องสะกดจิต
ตั้งแต่ต้นจนจบอะ คือแบบ
ถูกต้องที่สุด
ดีอะ ปกติเราอะถ้าแบบจะเป็น feel แบบว่า ชอบเพลงแต่เฉยๆกับ MV หรือชอบ MV แต่เฉยๆกับเพลงแต่เนี้ยมันมาด้วยกันเลยอะ
อืม
คือมันส่งมาด้วยกันแล้วคือแบบ ดูเพลินมากเป็น MV ที่ดูเพลินมากพูดถึงเรื่องเพลง
เพลงดีมาก ฉันชอบเพลง
ฉันชอบที่มันมีเสียงแบบเสียงเหมือนค้อเหล็กอะเต้งเต้งเต้งเหมือนมันให้ความรู้สึกเหมือน
เออเออ
savage นิดๆเออ่มันมีความแบบเต้ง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 
ใช แต่มันทำถึงกว่า
ฉันชอบนะ
ชอบแล้วมันมีความแบบ
แล้วก็
หยุด
มีความพอสแบบดราม่าเอ้ยมีกิมมิคมีความเก๋
ดราม่าอย่างเงี้ย เลิศเออด
แล้วฉันชอบท่อน
ี
bridge
บิดก็ด
ของ ningning ก็คือไหลโน้ต
ี ช่ำ
run คือสุด
แล้วต่อกับ winter ก็คือแบบ
ๆจบ และ MV
จริงๆฉันแอบติด MV อยู่นะมันถ่ายที่มืดเยอะแล้วเหมือนไม่ค่อยมีหลาย location แต่เขาตัดต่อออกมาได้ดูแบบ
เอออ่า แต่อืม ใช่
ดูแบบมีลูกเล่น
คือ part
ทำให้ดู สวย
คือ part ดำๆอ่ะคือรู้สึกว่ามืดจริงเขาทุกคนชุดสีดำแดนเซอร์ก็ชุดสีดำแต่ก็ฉันคิดว่าเขาตั้งใจนะเพราะรู้สึกตอนแรกที่ดูอ่ะคือดูไม่ออกนะว่าใครเป็นใครอ่ะเหมือนเขาพยายามเล่นเล่นหลอกอ่ะ
เออใช่ เออ เออ
เออเหมือนแบบสู้แบบสู้กันเองอะไรเงี้ยเพราะมันจะมีแบบ
เออ
part ที่เป็นแบบเหมือนกระจกอะไรสะท้อนกัน reflect กันรู้สึกว่า ตั้งใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันมีเท็กซ์ตอนเริ่มก็คือมีกฎเอยใดเขาบอกเป็นกฎที่ต้องดูระหว่างดู drama
จริงๆมันเป็นกฎคล้ายๆกับกฎเข้ากวงยา
อืมอ่ะเป็นงั้นไป
เออ
เป็นงั้นแต่ MV
<laughs> แต่เนื้อเรื่องคืออะไร something ไม่รู้
ดูแล้วนึกถึงแบบ MV ของอันเนี้ย T-ara Day by Day อ่ะ คือมันมีความไฟกันเบอร์นั้นอะคือมันสู้จริงนะ
เออ เออ
คือสู้กว่า Girl สู้กว่า
ใช่
Savage อีกนะ
อันนี้คือสู้แบบไม่ยอมฟันพี่ฟันฟันฟัน
แล้วแล้ว มีหลายซีนที่ชอบนะอย่างซีนเต้นที่มี backup ข้างหลัง
เออมันสวยเนาะซิลูเอตมันอะ
เป็นที่เป็นชั้นเออเราสีแดงอ่ะ
เออ
ก็สวยส่วนท่าเต้น ถ้าอุ๊ยมันมีท่าหนึ่งที่แบบ
ก็ทางเนี่ย
มันเลื้อยเอวมันควงเอวอะคือฉ่ำอยู่นะ
ต้องไปดูไลฟ์เราไปดูไลฟ์กันดีไหม
อ่ะงั้นไปดูดีกว่าทำแล้ว let's go โอ
เอ้อ
ชุดเก๋มาก
โอ้ เจเอดีคือผมสีส้มเหรอ
อ้าว อุ๊ยชุดเลิศอ่ะ
โอ้
giselle เลิศอ่ะ
เยหนิงเลิศเกิน
โอ้ แซ่บอ่ะ
ฉ่ำมาก โอ้
อืม คือ pre-hook ก็คือบิวมานะ
เออ เออ
อู้ มันติดหูเนาะ
เออ คือมันต้องติดหูแล้วแหละ
จริง อุ้ย
ฉ่ำมาก
ฉันชอบสีผม giselle มาก
เอ
นี่นี่ท่านี้ท่านี้ท่านี้
อ
ควงหนึ่ง โอ้ โอ้
เออ
คือเพลงนี้ใช้ backup เยอะนะ
เออ
ทุกทุก ท่า
โอ
โอ๊ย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 ้โอ๊ยโอ๊ย
เลิศ
สับขาจริง
เออ สวยบานมาก
จริงหวานฉ่ำ
เออไง้
วู วู้
ถ้าเต้นก็ฉ่ำอยู่นะ เป็น feel inner
จริง
โอ้สะพรึงเกินเออชอบ
โอ้ นี่
คือท่ากระเทยมาก
จริง โอ้ เออโพสหนึ่ง
เออเออ
ห้ามมีความแบบ แอบเหลืออยู่นะ เออเออ
เป็น feel อะ
เทยมากท่าเนี้ย
เออ
เออเออ
เออย่าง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  เออ เออสะบัดหนึ่ง
วู้ พอยสุดๆอ่ะภาพรวม
ภาพรวม
ของ drama อุ้ยพอมาดู stage จริงๆแล้วคือแบบ
คือมันเออมัน
เลิศนะ ยิ่งดูพร้อมกับ performance แล้วมันแบบมันส่งอ่ะ
จริง รอบนี้คือ
มาละมาละ
มันต้องละ
มาละ
มันต้องคืนฟอร์ม
คือบอกเลยว่าเลิศ
เออ คือมันต้องแพ็คต่ออันอีกอย่างคือชอบ
อ่ะ
costume นะ ยังไม่ได้พูดถึง costume ใน
อุ้ย
MV อ่ะคือเลิศ
คือเลิศฉันชอบที่เป็นเซตเอาเหมือนตอนท้ายๆเป็นสีแดงอ่ะ
เออ คือมันมีเครื่องเอยอะไรเอยมัน
คือเออ คือมันจึ้งอ่ะมันตัวแม่เขาทำกันแบบนี้
เออ จริง ไม่ใช่ชุดตัดธรรมดาละ
เออ
อันนี้คือมี in detail
อันนี้คือแบบแล้วชุด stage เมื่อกี้ที่ดูก็คือสวย
เออ
สวยมาก
ทำถึง
เขาต้องชื่นชมนะ
เนี่ย อ่ะ จบไปแล้วสำหรับ drama คืออย่างที่บอกว่า
จึงใจ
ชอบเลย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับเราด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง